เอาละข้ามาอธิบาย
ท่านชื่ออะไรกันน่ะ ท่านซุด
ข้า ใช่แล้วล่ะตัวแทนเทพแห่งสายฟ้าใน
ทำไมท่าน ท่านถึงซุดล่ะ
<laughs> พอดีขาไม่ค่อยแข็งแรง
ไขข้อข้าเสื่อม
ใครขอ
นี่แน่
เฮ้ย
บวกเลยท่าน
นี่แน่
บวกเลยท่าน
ท่านทำอะไรกับต้นไม้น่ะ
อย่างไม้
ข้าไม่ทำอะไรต้นไม้ข้าตี monster ข้าตี monster ท่านต้องระวังนะมันมี monster ที่ชั่วร้ายอยู่มากมาย
อย่างเช่น monster ที่ชื่อโอโคเย
เดี๋ยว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 
ตัวนั้นน่าจะเป็นบอสใหญ่เลย โอ
ท่าน้ไอโตะข้าอยากสอนท่านอย่างหนึ่งตัวท่านเปียกอยู่นะ
ว่าไงล่ะท่าน ตัวข้าเปียก
สิ่ง
ข้าต้อง
สิ่ง
ไม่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 อย่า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 
ทำอย่างไร <laughs> ทำไม
ทำไมท่านเบรกข้าล่ะ
เขาจะสอนอะไรให้ข้าอย่างนั้นหรือ
ข้าต้องปกป้องท่านไอโต้
ข้าพร้อมจะเรียนรู้เสมอ
ข้าต้องปกป้อง
เห็นไหมนี่ตัวข้าแห้งแล้วเห็นไหมเนี่ย
อ่าจริงเหรอจริงเหรอ
เนี่ยตัวข้าแห้งแล้ว
ไหนทำทำยังไง
อ๋อ
ใช่
อ่าท่านแสดงให้ท่านไอโต้ดูอีกทีได้หรือไม่
<laughs>
ในที่สุด
ในที่สุดท่านก็
ทำหอกหาย
<laughs>
ข้าเอาไปปากวางกวางจับหอกข้าแล้วแลบลิ้นแล้วก็วิ่งไป
แลบลิ้นอย่างนั้นเลยนะ เห็นภาพเลยเห็นภาพ
นึกนึกถึง Winter Soldier จับโล่กัปตันอเมริกา
ตายแล้ว เออ
แต่ว่าไม่ไม่คืนนะ
ไม่คือ
เอาไปเลย
แลบลิ้นแล้ววิ่งหนีไปท่านเทพเบื้องบนบอกข้าหน่อยว่าหมูป่าอยู่ไหน
เอาไปเลย เออข้าก็ไม่รู้เหมือนกันท่าน
ข้าเจอแล้วไม่เป็นไร
อ้าวแหวแหว
หมูป่า
เดี๋ยวตอนกลางคืนแล้วเรานอนกันก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางไปล่าบอสกันนะท่านเราจะได้หาของมาทำ pickaxe กันเราจะได้ขุดแร่กันก้าวแรกสู่สังเวียนท่าน
สังเวียนไมน์คราฟใช่หรือไม่
อ่าไม่ไม่ใช่ท่าน Home Sweet Home Super
<laughs> โอ้โห
ว้าวท่านไอโต้ถ้าเกิดว่าท่านเห็นประกายไฟแบบชี่ชี่ขึ้นมาแล้วขอให้ท่านกด
ว่าไงท่าน
E เพื่อเก็บอาหารที่สุกแล้ว
แล้วถ้ามาข้าไม่เก็บล่ะ
ถ้ามันจะกลายเป็นถ่านเท่าถ่านตอตะโกท่าน
มีคนพยายามจะดันข้าเข้ากองไฟ ข้าเห็น ข้าเห็นสิ่งนั้น ข้าเห็น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเก็บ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 อย่าปล่อยมันไว้จนเป็นตอตะโกนะ
ไม่กล้าเข้าใกล้เลยตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้โอ้นั่งยังลากได้กัน
<laughs>
ไม่
เราจะต้องมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ซ้ายล่างท่าน <laughs> ทำมาพูดแบบทิศตะวันตกเฉียงใต้
สายล่าง
ข้าข้าว่าทางนั้นไม่ดีอันตรายข้าว่าไปทางทิศตะวันออกเฉียงตกกันดีกว่า
เออท่านเป็นเรียนภูมิศาสตร์มาหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยไปโดนอะไรช่วย
ไม่ท่านท่านกองไฟ
โอ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ป่าเถื่อน ป่าเถื่อนเหลือเกิน
ขอโทษขอโทษเอ้ยธนูมันต้องใช้อะไรบ้างนะถ้าอยากครับให้ท่านไอโตะด้วย
ใช้ไม้
พวกท่านทำลายธรรมชาติ
เออเอาเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเจ็บใจใช่ไหมล่ะนี่เลยข้ากำลังตีต้นไม้โอ้โหต้นไม้เจ็บ
ใช่แล้วล่ะท่านมาด้วย
โอ้โห
มาก
ท่านจะถูกธรรมชาติลงโทษ
นี่เข้าตัว
โอ้ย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 
เฮ้ย
โอ้โอ้
ธรรมชาติลงโทษ ท่านโดนธรรมชาติลงโทษ
ไปดีเถอะนะ
พวกท่านทำอะไรของพวกท่านเนี่ย สักครู่เดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าไปเก็บของแล้ว
ท่านโอโคเย
แล้วข้า ข้าควรชุบท่านยังไงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ข้าข้ามาเกิดใหม่ในบ้านแล้ว พวกเจ้ารอข้าเดี๋ยวข้าจะไปเก็บของ
อ๋อ โอเค
ไม่อยากเชื่อเลยว่าการฆ่าต้นไม้จะได้ของเยอะขนาดนี้
ไม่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 ของข้า
ข้าจะย่างตุ๊กแก โอ้ ย่างตัวเอง
ใคร
ท่านนี่ย่างตัวเองบ่อยจริงๆ
ไหนตุ๊กแกไหนตุ๊กแกไหนไหนโอ้ตุ๊กแกตัวใหญ่มากตุ๊กแกตุ๊กแกวิ่งไปดับไฟอยู่ รีรีร
หมูป่า
ี
ข้าจะช่วยยิงในสามสอง
หมูป่าเฮ้ยข้าท่านยิงข้าท่านยิง
เข้านะ
ท่านยิงข้า
เอาทำไมข้าเก็บน้ำข้าเก็บน้ำอะไรล่ะข้าเก็บไม้ไม่ได้กันท่าน
อ๋อ เต็มหรือเปล่า
ไม่เต็มมันอาจจะอยู่ในตำแหน่ง
หมายหมายถึงท่านนะ
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย
ไม่เต็ม
อะไรกันครับเนี่ย โหดร้ายอ่ะ
ขาดหนังหมู
อ่า
หนังหมูกี่อันท่าน
ต้องการหก หกอัน
ข้ามีอยู่เจ็ดท่านรับไปเลย
เอา
โอ้ยงั้นครับครับไม่ได้แล้วแหละ
ข้าต้องการแค่หกอ่ะ
ข้ามีเจ็ดข้ามีเจ็ด
ข้าจะเอาหกอ่ะ โอ้โห
ข้าโยนไปแล้ว
ไม่ ข้าจะเอาหก
ข้ามีเจ็ดนะ
จะงอแงทำไมกันครับเนี่ย งอแง
ข้าขอเสนอท่านสุด
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้ท่านสุด
โอ้ข้าก็ ข้ากำลังจะเป็นเทพเจ้าแล้ว
ท่าน
ข้ากำลังเป็นใหญ่ในโลกตอนนี้
ไม่ใช่ โอ้ยโอ้ย
หลีกไปนก
อะไรอ่ะ
ปล่อย ข้ากำลังฉายแสง
โอ้ย
ท่านสุด นั่นตัวอะไรน่ะ
ก็แค่กวางนี่นะ ไม่เห็นมี
อืม เทพเจ้ากวางโมโหแล้วท่าน
นี่
ท่านไปทำเขาไว้อ่ะ
เอา ธนูไฟ ธนูไฟ
ท่านโอ้เดี๋ยว
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยว
ท่านมีธนูไฟท่าน
Deer on the fire Deer on the fire
ท่านอย่าเพิ่งทำฟ้าผ่าท่านอย่าเพิ่งทำฟ้าผ่า
โอ้ร้อนแรงจังเลยเราเนี่ย
โอ้
ร้อนแรงจังเลยเราเนี่ย
มันมันสั่นมันตามข้าทำไมจะตามข้ามา
เป็นกวางที่ร้อนแรงนะเราเนี่ย
จิ้มตูดมันนี่แหละ
เจ็บตูดเจ็บตูด
กวาง
นั่นแหละจัดการท่านโอโคเยเลย
ข้าอยากขี่ ข้าอยากขี่มันเหลือเกิน ข้าอยากขี่มันน่ะ
ท่านก็กระโดดขึ้นไปเลย
ข้าต้องหาหินก่อน
นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่อู้เจ็บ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 มันตามข้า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 
ไม่ ท่าน ใช่แล้วใช่แล้วโอ้ยท่านท่านได้ขี่แล้วสุดยอดไปเลยท่าน
เย้
ท่านขี่มันได้แล้ว
ระวัง อืม
โอ้
อืม ไม่มา มาสิ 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 ลงน้ำเหรอ ลง ลงน้ำเหรอ โอ้โห
มันตามข้าเหรอ
ใช่แล้วท่านโอโคเยล่อมันไว้
เก่งมากข้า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 เก่งมาก
อืม เข้าหัวไปโกน
อะไรเนี่ยมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
อืม
เอ๊ะ ข้าอยากขี่มันอีกสักรอบ
แขกไม่ได้รับเชิญ
ข้าไปขี่เจ้าก็ได้
โอ้มันตามข้าอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยรอบรอบตัวรอบตัวรอบตัว
จังหวะนี้แหละท่านขี่มันเลยท่านเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมค่าเลือดลดทำไมค่าเลือดลด
กี่เลยกี่เลย
มันโจมตีแบบ
มัน
เอ โอ อี ยังไงล่ะท่าน
มันข้าอยู่ตั้งไกลมันตามหาข้ามัน
เจ้าต้องโดนปาหอกแบบสปาร์ตา เอาหอกข้าหาย หอกข้าอยู่นี่
โอ้ย ท่านท่านปาไปไหนอะมันแลบลิ้นหรือเปล่า
มันแลบลิ้นอีก
มันแลบลิ้น
แลบลิ้นอีก ระวังฟ้าผ่า
ข้าจะปาหอกใส่มัน
เจ้าจะหนีข้าเออเออ
เฮ้ย
เออ เออไป
นี่แน่
ไป ไป ไปซะ
แล้วหอกข้าหายไปแล้ว
เอายังไม่ตาย ยังไม่ตายเหรอฮะ
ตายแล้ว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 
เอ้
เย้
ย
แล้วหอกข้าอยู่ไหนอะพวกท่านพวกท่านเห็นหอกข้าบ้างไหม
อ่าก็ไม่เห็น
เนี่ยในมือโอโคเย่เนี่ย ขโมยท่านไปแล้วเนี่ย
ข้าว่าใช่แน่ๆเลย
อยากจะล่าอีกสักรอบไหมท่าน
ได้เลยท่าน
ข้าจะเริ่ม
แต่ข้าหาหอกข้าไม่เจอ
<laughs> ไม่บอกแล้ว
ข้าหาย
ไม่ทันแล้ว ไปเลยไป ไป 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 อย่ามายุ่ง
เฮ้ยข้าเจอเบอร์รี่ด้วยอะเก็บก่อน
อ๋อเก็บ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 เลยเก็บเลยดี
อืม
สวยสวย
มากดีมากเก่งมากเก่งมาก
นี่แน่ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ฟาดท่านฟาด
เต้น เต้นเต้น
โอ้
เต้น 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 โอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสอง ได้ถือกำหนดขึ้น
อย่าเพิ่งวิ่ง อย่าเพิ่งวิ่งนี่ ท่านท่านรอมันไว้ท่านรอมันไว้ดีมาก
รอมันไว้รอมันไว้
นี่นะ
อุ้ยไฟไหม้อุ้ยมันไฟ
โอ้โหเผา เผา on the fire เต้น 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 โอลิมปิกโอลิมปิกจ้า
แล้วเขาไปไหนแล้วท่านเขาไปไหน
โอ๊ยไปรับ แล้วไป
จุกรอบหิน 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 แล้วไม่ไปไหนจริงเนี่ยโอ้ยช่วย
ระวังระวังระวัง
โอ้โห
อุ้ย
เผา
ฟาดท่านฟาด
หมอดไหม้ไปซะ หมอดไหม้ไปซะ อย่าอย่า
โอ้
อุ้ยโดนรอบๆไม่เท่าไหร่ไม่ไม่เท่าไหร่
ยแรงมากแรงมากแรงมาก เอลอี
ไม่
ฆ่ามันท่านฆ่ามันมันตายแล้ว
จะตายแล้ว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 
มันจะตายแล้ว
หมอดไหม้
อ้าวทำไมมันตายในน้ำด้วย
ไม่นะอย่าตายในน้ำเจ้ากวาง
ไปไปล้อมรอบล้อมรอบเราจะได้เก็บของ
กวาง
เออ ได้อยู่
งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าวันนี้นะคะพวกเรา พวกเราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็สำหรับใครที่ชอบอ่า valheim ของพวกเรานะคะก็สามารถ ใช่สามารถย่อยืดได้สามารถใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง สามารถ
นั่งบนหัวได้ไหม
ย้อย
ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอช่า just park Channel แล้วก็ Aito LH ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยอุ่นอุ่นเลยอุ่นอุ่นเลย
มันไปอยู่ข้างหลังนะคบเพลิง
แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ Aisha จะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ ios นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ